ผมรู้สึกว่านะว่าการที่อบรมครั้งนี้ทำให้เราเนี่ยควรจะรู้จักตัวเองมากขึ้นนะโดยเฉพาะรู้จักความสามารถตัวเองที่แท้จริง แต่ว่าบางอย่างเนี่ยองค์กรปัจจัยภายนอกเนี่ยก็ควรจะเข้าใจบทบาทของในท้องถิ่นด้วยผู้ประกอบการด้วยเพราะว่าจะเปรียบเทียบเหมือนกับสนามรบ นะเวลาจะรบชนะเนี่ยเวลายุทธวิธีที่เขาจะรบผมจินตนาการลักษณะนั้นมีทหารราบทหารปืนใหญ่ทหารอะไรแต่ละหน่วยเยอะแยะไปหมดเลย จะรบชนะยึดพื้นที่ได้เนี่ยมันต้องใช้องค์ประกอบหลายๆด้าน กลุ่มผู้ประกอบการเนี่ยมันเขาต้องถามตัวเขาเองว่าเขาจะเป็นผู้ผลิตหรือผู้ทำการตลาดหรือพ่อค้าส่งหรือจะเป็นองค์กรไหน ถูกไหมฮะถ้าเขาอยากเป็นผู้ผลิตนั่นหมายถึงว่าท่านต้องควรเป็นคนที่ส่งเสบียงไม่ควรออกไปรบ ถูกไหมฮะแต่ถ้าคุณอยากจะเป็นผู้ค้าส่งหรือว่าผู้ทำการตลาดคุณอยากจะเป็น exhibition หรือว่าจะเป็นintertrader อะไรพวกเนี้ยคุณจะต้องรู้จักตัวเองให้มากขึ้นว่าคุณถนัดหรือเปล่า นะอันนี้ประเด็นสำคัญที่บางครั้งผู้ผลิตเองเนี่ยอยากจะเป็นผู้ขายปลีกเอง โครงสร้างกลไกมันมีอยู่แล้วอ่ะแต่ถ้าเดินสองอย่างเนี่ยผมว่าบางทีข้างหลังก็ผลิตไม่ทันตัวเองไปขายปลีกก็ไม่ค่อย ถนัดกับการเทคนิคการขายเท่าไหร่นะแล้วสถานที่บางทีส่วนราชการให้ไปเนี่ยนะ บางทีก็เป็นที่รกร้างอ่ะ ห้างร้างต่างๆคือพื้นที่เขามีอยู่แต่มันมีโอกาสอยู่ว่าอย่างยกตัวอย่างเช่นนะสมมติวันนี้การค้าขายทางเอเชียต่างๆเนี่ยมันออกมาเนี่ย ลาวเองเนี่ยเราลองศึกษาดูนะครับว่า เมื่อผมไปปากเซมาก็ได้คุยกับคนลาวส่วนหนึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยของนั้นมันของคนไทยทั้งนั้นเลยแล้วผมถามว่าสินค้าเนี่ยมันเคลื่อนไหวไปยังไง ถูกไหมฮะมันเคลื่อนไหวไปยังไงจริงๆเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ขับรถเดินทางเข้ามายัน จตุจักรอะ เสร็จแล้วก็ซื้อของจากจตุจักรเข้าไปเดินข้ามผ่านด่านศุลกากรก็เสียตามนั่นมาเสียตามกระบวนการมาแล้วก็มาวางขายในประเทศลาว แล้วคนไทยก็มาซื้อของที่จตุจักรในลาวนั่นแหละ ถ้าเข้าใจภาพนี้แล้วเนี่ย ผมว่าเขารู้จักตัวเขาเองไงว่าเขาก็ไม่ใช่ฐานการผลิตแต่เขาเป็นนักต่อยอดการค้าวันนี้เนี่ย เราเป็นไปได้ไหมที่ กลุ่มอุตสาหกรรมหรือหน่วยงานไหนที่จะเกี่ยวข้องทำไมไม่ทำให้เรารู้จักกับพื้นที่ที่เจ้าของพื้นที่ที่เขาเช่าพื้นที่ในจตุจักร จับรวมกันบางคนอาจจะไม่ไว้ใจกันก็คนเราก็ต้องเรียนรู้จักกัน นะให้กลุ่มผู้ประกอบการแต่ละจังหวัดเนี่ยไปพบปะกับผู้ประกอบการการค้าค้าส่งที่จตุจักร ถูกไหมครับแล้วให้รู้จักกันเหมือนคนจีนเขาบอกว่าจะทำการค้าขายกันแล้วคุณต้องรู้จักบ้านเขา3 วันต้องไปนอนบ้านเขา3 วันแล้วเขามานอนบ้านเรา3 วันเนี่ยผมว่าทีนี้ทุกคนจะรู้จักตัวเองเหมือนกับการรบอ่ะ อันนี้ประเด็นหนึ่ง นะฮะอันนี้น่าจะเป็นไปได้นะโครงการเชื่อมร้อย เขามีพื้นที่กลุ่มผู้ประกอบการบางครั้งเนี่ยออกล่อนเล่ตะเวนขายโอท็อปไปแล้วเนี่ย ผมว่าถ้าอะไรยังทำยังซ้ำซากอยู่นะ เดี๋ยวก็จะการเปลี่ยนแปลงไม่เกิดขึ้นอ่ะมันต้องสู่การเปลี่ยนแปลงและปรับกลยุทธ์ไปใหม่โอท็อปนี่ต้องเข้าจตุจักร ขอนแก่นสถานที่จัดจำหน่ายที่เขามีร้านค้าที่เขามีปะตามบูธต่างๆเห็นไหมเขาเป็นผู้เช่าพื้นที่ในห้างที่มีพื้นที่โฟกัสสำคัญสำคัญ ถูกไหมครับแต่ถ้าไปบอกว่าให้ผู้ประกอบการส่วนราชการเองบางทีก็เข้าไปเจาะพื้นที่ที่เป็นพื้นที่การเงินเนี่ยการย่านการค้าจริงๆเนี่ยก็ลำบากต้องไปแสวงพื้นที่ใหม่ซึ่งทำให้โอกาสเนี่ยกลายเป็นว่าปตท.ได้งบประมาณไปได้โฉนด <laughs> ได้ค่าใช้จ่ายไปบานตะเกียงกันหมดเลย
อืม
จัดเคลื่อนพลไปทีเพราะฉะนั้นควรจะปรับก็คนไทยเหมือนกันปรับให้เขาเข้าหากันง่ายนิดเดียว อาจจะเป็นกิจกรรมสัมพันธ์
อืม
รู้จักกันระหว่างผู้ค้าส่งกับผู้ผลิต ถูกไหมเอาไปภูเก็ตดูสิเราจะรู้จักกับเขาทำให้เขาเนี่ยมั่นใจซึ่งกันและกันได้ยังไง
อืม
เพราะการที่จะเดินทางผมเป็นห่วงแม่ยายและภรรยาผมมากที่ต้องเดินทางล่อนเล่จากแต่ละบ้านเกิดไปแต่ละที่แต่ละที่น่ะ ปัญหามันคืออะไร ถูกไหม
ครับ
จริงๆผู้ประกอบการในจตุจักรเลยผู้ค้าส่งในจตุจักรหรือภูเก็ตแต่สถานที่หัวเมืองที่สำคัญน่ะเขาก็คนไทย เราก็ไม่ควรจะเพิกเฉยหรือว่าจะเป็นส่วนต่าง ถูกไหมครับถ้าเรายอมรับกติกา ถนัดตามความสามารถของตัวเอง
อืม
มากกว่า
นะหมายถึงว่าเราจะสร้างเครือข่ายว่างั้นเถอะ
ควรจะสร้างเครือข่ายผู้ประกอบการนะแล้วผมว่าคือย่านการค้าวันนี้
อ่าครับ
คนไทยเนี่ยเขายอมรับนะฮะไม่ใช่คนไทยคนอาเซียนเนี่ยพม่าลาวอะไรยอมรับสินค้าไทยว่าเป็นสินค้า number one
อืม
จีนไม่ใช่ปัญหาเลยครับเป็นเรื่องเล็กๆมากขอบางครั้งเขาจะมาขอสแตมป์ไทยแลนด์จากเราด้วยซ้ำ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเรื่องอาเซียนเนี่ยผมว่าไม่น่ากลัวอะไรหรอกครับแล้วผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่ตื่นตัวนะแต่คนไทยชอบจังหวะสอง
อืม
เหมือนถ้าเราจะดูจากประวัติศาสตร์ดูมวยนะมวยไทย เวลาเขาต่อยกันนะยกแรกอาจจะดูเชิงกันก่อนนะพอยกสองยกสามนี่สัญชาตญาณไทยถ้าเรารู้จักตัวเองนะ เพราะฉะนั้นอาเซียนมาผมเชื่อว่าปรับตัวทันครับ
อืม
นะแต่ส่วนภาครัฐเนี่ยจะต้องให้ข้อมูลต่อเนื่อง ให้ข้อมูลเขาต่อเนื่องว่าแล้ววิธีที่จะเข้าไปสู่ทางนู้นทางนี้ทำอะไรกันวันนี้ยังไม่ได้พูดถึงเลยนะว่าวิธีที่จะทำการค้าสู่ อาเซียนเนี่ยภาครัฐยังไม่ได้บอกเลยคงจะมีแต่ผู้ใหญ่ที่เขารู้เรื่องกันมั้งว่าเอ้ยเขาจะต้องทำยังไงไปวางพื้นที่กันเรียบร้อยแล้วตายแล้วประชาชนโดนหลอกเข้าให้อีกแล้วเป็นลูกไล่อีกแล้ว
อืม
ใครเก็บค่าตง
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ